ตอนนี้เราขึ้นไปเหลียงซาน ครั้งแรกของเราเลย
ทริปนี้เป็นครั้งแรกของเราค่ะ ที่ออกเดินทางกับเกสแค่สองคน ซึ่งไม่มีแม่เราไปด้วย เป็นทริปท่องเที่ยวแบบลำพัง ซึ่งก็พิสูจน์ได้แล้ว ว่าเราสามารถออกเดินทางแบบลำพังได้ และดูแลตัวเองได้แล้ว และการเดินทางครั้งแรกแบบลำพังครั้งนี้ เราก็โชคดี ได้เจอเพื่อนใหม่ระหว่างทางด้วย ได้แชร์ประสบการณ์กัน ได้เปิดโลกใหม่ๆ และที่สำคัญ เกสเข้ากับเพื่อนร่วมทริปได้ด้วย ได้เล่นอะไรหลายๆอย่าง กอดเอวพี่เขา และหัวเราะสนุกสนาน และคุยเรื่องเล่นเกมโทรศัพท์กับเกสอีกต่างหาก เกสก็ชอบใหญ่เลย เจอกันครั้งแรกซี้กันเฉย สนิทกันไวมากๆเลยค่ะ ทริปนี้เลยสนุกมากๆเลย แต่เราเมารถ เพราะเราขับรถขึ้นทุ่งกังหันลมครั้งแรก เราไม่เคยคิดว่าเราจะเมารถได้ แต่ก็สามารถเมารถได้จริงแหละ เพราะปลายปีที่แล้ว เราเคยขับรถไปช่องเย็น กลับถึงบ้านเมารถไปสามวันเลยค่ะ
วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวที่เขาค้อค่ะ เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นอีกหนึ่งที่เที่ยวที่เหมาะไปชิลมากๆเลยค่ะ ในช่วงหน้าฝนและปลายฝนต้นหนาวแบบนี้ค่ะ และสถานที่แรกที่เราจะไปก็คือ เขาเหลียงซาน คาเฟ่ที่เขาค้อ ที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ เหลียงซานคาเฟ่เป็นคาเฟ่ที่อยู่บนยอดเขา เห็นวิวเขาค้อและวิวทุ่งกังหันลม เหลียงซานเป็นคาเฟ่สไตล์เมืองจีน ที่นี่มีค่าเข้าชม หนึ่งร้อย บาท จะได้คูปองมา หนึ่ง ใบ สามารถนำไปแลกเครื่องดื่มได้ หนึ่ง แก้ว และมีบริการรถกระบะรับส่งขึ้นเขา เพราะทางขึ้นสูงและชันมากค่ะ ที่นี่วิวสวยมากเลยค่ะ สวยแบบทัดใจ วิวสวยอลังการ ประทับใจ วิวแบบสุดๆไปเลยค่ะ เขาจะมีรถกระบะซิ่งรับส่งขึ้นลงเขา คนละ หนึ่งร้อย บาท สำหรับเด็กไม่เสียค่ะ บนเขาอากาศดี สดชื่นมาก บรรยากาศโดยรอบสวย ตกแต่งไว้ดีมากเลยค่ะ และเราก็ขอเน้นอีกรอบว่าบรรยากาศสุดมากเลยค่ะ สวยแบบ สามร้อยหกสิบ องศา คือนั่งตรงไหนก็ได้มุมอะบอกเลย ออนซอนมากเลยค่ะ เปิดบริการทุกวัน
ยิ้ม วิดีโอเนี่ย เออ
ไม่กิน ไม่กินเลยอ่ามันเก่งมาก
ต่อไปเราก็จะไป ทุ่งกังหันลม เราก็มากับเกดแค่สองคนนะ เกด เนาะ มากันสองคนมันก็จะมาเนี่ยแหละ มันก็จะแบบ เหงาๆหน่อย <laughs> แม่ไม่ว่าง แม่ดูหลานอยู่ที่บ้าน สถานที่ต่อไปของเราก็คือทุ่งกังหัน
ไม่มีปลาเลย
ซึ่งเราก็
ไม่มีปลา
จะลองขับขึ้นทุ่งกังหันเป็นครั้งแรก เพราะว่า
ไม่มีปลาเลยไม่มีปลา
เรามากับเกดแค่สองคน คือมาหลายครั้งก็ไม่เคยขึ้น รอบนี้เราก็จะขึ้นมั่งละ มาเกต เร็วๆเลย เกตก็แซงไปแล้ว ความที่อยากลงอ่ะ ไป ลงไปเที่ยวต่อ เป็นไง เรามากันแค่สองคนนะเนี่ย เห็นเกตไหม ไม่เหงาไอ้เกต ไม่เหงาใช่ไหม เราอะไปกันสองคนไม่เหงา เหงาไหม ยายไม่มา มากันสองคน
ว่าสองคนนี่นี่จะต้องนี่
นี่ เดี๋ยวเราจะรอขึ้น รถ เพื่อลงไปข้างล่าง ปาเกตเดินไปเล่นตรงนู้นก่อน เกตเดินไปไหนทั่วเลย เดี๋ยวเข้าไปขึ้นรถ ไปกินยาก่อนไหม กินยาก่อนแล้วค่อยเที่ยวกันต่อ
ไปเที่ยวกันต่อ
โอเคไหม
ไปเที่ยวไดโนเสาร์
นี่ รถเราจอดอยู่ข้างล่าง ตรงนู้นเลย แต่วิวสวยมากเลยเนาะ
โอเค
ฝนน่าจะตกเนาะ ถ้าฝนตกจะมีหมอกลงเลยอะ เดี๋ยวเราจะไปทุ่งกังหันนู่นไงเกดเห็นไหม
นี่เสียงสิงโตดินี่เสียงสิงโตดิอาจารย์
ทุ่งกังหันอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวแม่จะลองขับขึ้นเป็นครั้งแรก เพราะว่าเรามากันแค่สองคนไง
มือที่สองคน
แล้วแม่ก็ไม่เคยขับขึ้นมานานแล้ว
อ้าว
คิดว่าเออขับไปเรื่อยๆน่าจะขับได้
เขาอยู่ข้างบน เขาอยู่ข้างบน
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปชมทุ่งกังหันลมกันต่อนะคะ
โอเคแล้วก็ไปไดโนเสาร์
เออ แล้วไปไดโนเสาร์เขาค้อ แล้วก็ที่ไหนต่อนะ
น้ำตก
น้ำตกอะไรเกต น้ำตกทานทิพย์เหรอ ของเพชรบูรณ์มีน้ำตกทานทิพย์เหรอ หรืออะไร
นี่ เกี่ยวไปนะ
เกตอยากไปเหรอ
ที่จะไปนะตก
แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะลงจากเหลียงซานนะคะ เกตเกตถึงขั้นอย่างนี้เลย เกตถึงขั้นกอดกอดอย่างนี้ อุ้ยลื่นเราลื่น ลื่นเว้ยเราอะ เราถ่ายดีแม่งลื่น ไม่เห็นจะหูอื้อเลย
และสถานที่ต่อไปที่เราจะไปก็คือ ทุ่งกังหันเขาค้อ เป็นที่เที่ยวเขาค้อสวยๆที่อยากจะแนะนำให้ไปลองเที่ยวชมกันค่ะ ตั้งอยู่ที่บ้านเพชรดำ ตำบลทุ่งสมอ อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ มาเที่ยวทุ่งกังหันลม ก็ต้องมาถ่ายรูปเซลฟี่กับทุ่งกังหันลม แต่กังหันลมที่นี่มันใหญ่อลังการมากเลยค่ะ เฉพาะเสาก็สูงกว่าร้อยเมตรแล้ว ตัวใบพัดแต่ละอันยังยาว หกสิบ เมตร ทำให้ยิ่งสูงลิบลิ่วเลยเชียวล่ะ มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ต้น มองไปไกลสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ แต่ต้นที่ใกล้ที่สุดจะอยู่บริเวณลานจอดรถ ใกล้กับไร่ จี บี ส่วนด้านในพื้นที่โครงการไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวเข้าไปค่ะ
ไม่ได้สูงอะไรมากนี่หว่า เอาไปทางไหนวะน่ะเอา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  อันนั้นก็สูงอะข้างบนอะ แกชอบเปล่า ทุ่งกังหัน จะถึงอยู่แล้ว ถ้าภูทับเบิกไม่กล้าขับขึ้นอ่ะ วิวดีมากแกดูดิ หมอกเต็มเลยอ่ะ ไม่ใช่หมอกเมฆ รถไม่ค่อยเยอะ แบบไม่ต้องกลัวเลยว่าจะมีใครขับตามมา ก็เลยถ่ายคลิปได้ตลอดเส้นทาง นู่นข้างบนนู้นอยากขึ้นไปอ่ะ มันคืออะไร แบบไปนั่งเล่นสนามหญ้าบนเขา นี่เกตก้อนเมฆนี่ ชัดเลยวะ ตอนนี้เราก็ จะขึ้นถึงที่ทุ่งกังหันแล้ว อีกนิดเดียว ดูดิ ก้อนเมฆเยอะมากอะสวย น่าเกตข้างบนนั้นน่าไปอยู่เลยอะสวยมากเลย ถึงแล้ว ขับมาได้ด้วยต่อจากตอนแรกที่แบบขับไม่ได้อะ เพิ่งรวบรวมความกล้า ให้เกดได้มาดูทุ่งกังหันลม แล้วเราก็ขึ้นรถคันนี้ไปกัน
แม่ขับได้ไหม
ไม่ขับไม่ได้ เกดได้เห็นทุ่งกังหันลมแล้ว
มันจะ
ด้านในเราก็ยังมีชิงช้าอยู่นานนะครับ ให้ทุกท่านได้ร่วมสนุกกันด้วยนะครับ สำหรับรถรางจะวนไปจอดอยู่ด้านในนะครับรถจะไม่ออกนะครับคันนี้จะต้องไปรอคิวด้านในอีก ยี่สิบ นาทีด้วยกันนะครับ ส่วนท่านที่พร้อม
มีพนักงานอยู่ด้านบนนะครับใช้ตั๋วไปเล่นรถด้านบน
กังหันลม เออต้นไม้ยังไม่ขึ้น
นายเป็นใคร นายเป็นใครวะ
ไปเกตไป
ว่านาเดียวพี่
ขึ้นไป และนี่ก็คือตรงทุ่งกังหันลมนะคะ เกต เดินได้ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัว
เดินไปเลย
เนี่ยเที่ยวไปนู่น
ฮะ จะดูกล้องเหรอ
และสถานที่ต่อไปที่เราจะไปก็คือ Amazing ไดโนเสาร์เขาค้อค่ะ แหล่งท่องเที่ยวและเรียนรู้เกี่ยวกับไดโนเสาร์พันธุ์ต่างๆ ใจกลางเขาค้อ ภายในประกอบไปด้วยสวนสวยร่มรื่น และกองทัพไดโนเสาร์หลากหลายชนิดกว่า สิบ สายพันธุ์ และหลายตัวยังขยับและส่งเสียงร้องด้วย ภายในมีจุดถ่ายภาพหลายมุม นอกจากนี้ยังมีไดโนเสาร์เดินมาให้ถ่ายรูปด้วย
ปาเรียน อะไรปลาตัวเล็กจะ ไม่มองเลย อุ้ยปลาฉลาม ดูดิ ไปก่อนไปก่อน
ไปเลย
ที่มันไปได้ หัวนะ
แล้วแค่เนี้ย
ไหน
ร้อนมากเกต
ไดโนเสาร์อยู่ไหน
ไปเขาวังกตดีกว่า เขาวังกต
เนี่ยพระด้วย
นั่นชอบ
ถ่ายวิดีโอ
ใช่ไหม
ทางมันตัน
มาถ่ายไว้ถ่ายรูปตัวเองได้ดีกว่า
เอ๊ะนั่นนั่นใครวะใครวะ ใครวะ ใครวะ
มาดิ เก็ตมา
มีใบคนใจ รู้เลย ต้องเหนื่อย เฮ้ย
ของเราเด็กอ่ะ
เฮ้ย เอ้า
แล้วไม่ไปขวากันหรอ
มาผิด เราไม่ได้ไปไม่ได้เลย
หนีหนี
พี่ยาย
หนีไง หนีเร็วหนีเร็ว หนีเร็ว
พี่ยาย
น้องเกดคิดว่าหนีใคร โอ้ โอ้ รู้ รู้เขาเดียว เฮ้ย เสียงนก เสียงไดโนเสาร์ร้อง ไปนู่นแล้ว
พริบตาพริบตาใหญ่
เฮ้ยนี่นี่ตัวนี้
นี่ทำอะไรเปล่านี่ทำอะไรไหม
เนี่ย
ทำอะไรไหม
ไอ้พวกออกไม่ได้วะ หาไม่เจอ
เยอะเยอะเยอะ
เฮ้ยตอนนี้ขยับมือ เฮ้ย กลัวไหม
กลัว จะไม่ใจเลย
เออเดินนำน้ำหน้านำหน้าเลย เดินนำหน้าดิ
เดี๋ยวพี่ก็ใจเดินเหรอ
เฮ้ยเสียงดัง เฮ้ยตัวนั้นตัวยังใหญ่เลยอยู่นู่นข้างใน
ทำไมตัวใหญ่
นี่สโตนเฮน
คิดจะอยู่
เฮ้ยวันนี้เรามาเราไม่เจอไดโนเสาร์เดินได้
แต่ฟ้าลงสวยมากเลยนะน่าถ่ายรูปมากเลย
ร้อน
ต้องถ่ายเป็นวิดีโอใช่ไหม เป็นเหล็ก
โซนสุดท้ายก่อนออก จะเป็นห้องมืด มีหุ่นเหล็กเคลื่อนไหวได้ และหุ่นสีสะท้อนแสง เวลาทำการ สองโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น ค่าเข้าผู้ใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เด็ก หกสิบ บาท ผู้สูงอายุเกิน หกสิบห้า ปีเข้าฟรี มีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบาย ภายในสามารถเข็นรถเข็นเด็กได้สบายมากค่ะ
เฮ้ย
นี่ไง
เอาเล่นเลยเรา เราจินตนาการว่ามันมีชีวิตจริงๆอ่ะแล้วเราก็กลัว
และสถานที่สุดท้ายที่เราจะไปก็คือ ไปรษณีย์เขาค้อค่ะ จุดพักชมวิวทะเลหมอกยามเช้า ไปรษณีย์เขาค้อ อีกหนึ่งจุด ที่หากเป็นสายแคมปิ้ง ชอบบรรยากาศเย็นๆ วิวสวยๆ ก็คงต้องมาลองที่นี่ดูให้ได้สักครั้งอย่างแน่นอน จุดน่าสนใจของสถานที่ แน่นอนว่าเป็นการรับชมวิวทะเลหมอก ท่ามกลางภูเขา ที่มีจุดชมวิวทะเลหมอกยามเช้า ที่ค่อนข้างกว้าง สามารถพักตั้งแคมป์ได้ มีห้องน้ำ ห้องอาบน้ำ ร้านอาหาร บริการให้นักท่องเที่ยวอีกด้วย ค่าใช้จ่ายในการเข้าชมสำหรับจุดชมวิวนี้ หากคุณเป็นนักท่องเที่ยวขาจรทั่วไป แวะชมเฉยๆ จุดชมวิวไปรษณีย์เขาค้อ สามารถเข้าชมได้ฟรีค่ะ หรือหากคุณต้องการตั้งแคมป์พักค้างคืนที่นี่ สำหรับคนที่มาแต่ตัว ที่นี่ก็มีบริการเต็นท์และชุดเครื่องนอน ให้ในราคาเริ่มต้นที่ สามร้อย บาท สองท่านค่ะ และเต็นท์อย่างเดียวราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ สองท่าน ซึ่งแน่นอนว่าจะเป็นเต็นท์แบบตั้งไว้แล้ว เลือกจุดไม่ได้ แต่หากท่านพกเต็นท์มาเอง จะเสียค่าที่พักหลังละ ห้าสิบ บาทค่ะ
ตอนนี้ฝนตก เรารอให้ฝนหยุดก่อน แล้วเราก็จะไปถ่ายรูปที่จุดอื่นต่อ ไปไปไปขึ้นสกายวอล์กก่อน เร็วๆ มึงได้ขึ้นแน่รถไฟไม่ต้องกลัว เร็วๆ
อยากขึ้นไปเลย ไม่อยากขึ้นไปแล้วครับ
ขอร้องเถอะ ขึ้นสกายวอล์กก่อน
ไม่
รถไฟมันยัง
รอแป๊บเดียวรถไฟ
มีคนอยู่ รอก่อน
เขาเขาบอกต้องให้ขึ้นสกายวอล์กก่อนไม่งั้นเขาไม่ให้ขึ้นรถไฟนะ
ไม่ขึ้นเลยไกลวะ
ถ้าไม่ขึ้นก็ขึ้นรถไฟไม่ได้เขาไม่ให้ขึ้นนะ เดี๋ยว เดี๋ยวล่วงไปไม่ได้ตรงนั้นอ่ะเราต้องไปลงรถขึ้น
ลงตรงนู้นเราจะได้ไป แล้วก็ต่อโดยรถไฟ สกายวอล์คครั้งแรก จะเป็นยังไงมา เกตลงมา ดูซิจะเป็นยังไง โอเค ไม่ต้องกลัว เพราะว่าสกายวอล์กเป็นแบบนี้ไง นี่ไง
กลัวอย่างเดียว
ใช่ เดี๋ยวดิ
กลัว ไม่กลัว
เดี๋ยวก่อน แล้วเขาให้ไป
เอ้ย
มาแล้ว อ่ะจะถ่ายให้เดี๋ยวเขาอยู่ตรงนู้นก่อนนะ เกดกลัวแล้ว ลงบันไดนู่น เกตเข้าไปเลย เข้าไปเลยดิเกต เนี่ย อุ้ย มาเด้